ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับอยู่ผมนักคุงหรือกุยส้มนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Resident Evil 2 นะผม Resident Evil ตอนนี้เราอยู่กับเอดาสาวจอมซนนะครับผม ตอนนี้เรากำลังหาแฮกเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปด่านต่อไปกันนั่นเองครับผมอ่ะแฮกไป กูแฮกถูกแฮกผิดไปวันนี้ แฮกไปครับ โอเค เรียบร้อย เปิดได้ยัง พามเปิดไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้าเปิดได้แล้วโอเคไปครับไปต่อ นี่คืออะไรเอ่ยโอ้ลูกกระสุน magazine แมวนี่ไงครับมีนี่แฮกด้วยโอเคแฮกเลย แล้วก็เดี๋ยวนะมีสายโยงไปโอ้ยเฮียไอสัตว์ไทยแลนด์ตกกระจายไอสัตว์ไทยแลนด์มาอีกแล้วเฮียมาอีกแล้ว แม่งไม่รู้เร็วเร็วเร็วรีบแฮกเร็วกูจะได้รีบออกไปจากที่นี่ไทยแลนด์แม่งอยู่หลังกูเนี่ยเร็วเร็วดีด้วย เอา เร็ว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 ไอ้เฮียเดี๋ยวต่อยเฮียต่อยหลังกูโอ้โหเฮียหน้าโยกเลย ล่วงเลยล่วงเลยเฮียไอ้ด้ากูล่วงเลยลงไปนอนกับพื้นเลย โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ตูมระเบิดแล้วครับระเบิดเป็นขี้เลยอ้าวนี่โอ้มุดรูได้อย่างงี้ด้วยเหรอโคตรเฟี้ยว ดึงคันโยกขึ้นปุ๊บดูซิจะเกิดอะไรขึ้น เอ้าทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ๋อนี่ไงประตูข้างล่างเปิดแล้วครับไปดีกว่าไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าประตูเปิดแล้ว โอ้ยเดินช้าจังเลยวะ เอด้าเจ็บอยู่เอด้าเจ็บอยู่ นี่ครับ ประตูเปิดแล้วเข้ามา เฮ้ยอะไรอะซอมบี้เหรอกูยิงก่อนได้ไหมนี่เปิดไปก่อนนี่เปิดไปก่อน โอเคเก็บของ ลิสแบนอะไรวะเนี่ยอ้าวประตูอ้าวเหี้ยใครปิดประตูกูวะ โอ้ย E N N อีกแล้ว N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  โอ้อนาถเอ้ยไออนาถนั่น
Bravo.
Bravo
In your life.
ยินดีด้วย
You'll never
อะไรวะมันจะเผาอะไรกูเนี่ย
energy.
อะไรวะคุณไม่เคยได้อะไรเนี่ย
Anyone after it.
ฉัน อะไรเนี่ยมันจะเผากูเหรอ
And you won't die alone.
คุณจะไม่ตายคนเดียวเหรอ อะไรเนี่ยโอ้นั่นไงมันจะเผากูแล้ว มันจะเผากูไปกับไอ้ซอมบี้ตัวนี้แล้วชิบหายแล้วแฮกเร็วแฮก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 เร็วนั่นไงเจอแล้ว อ้าวแฮกไม่ได้อ๋อต้องไปตามสายยางเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยนี่ไง อันไหนวะอันนี้เหรอไม่ใช่อีตรงนู้นเหรอเอ้าตรงไหนอะไอ้นี่ไงเจอแล้วเอ้ากดไม่ได้ทำไมกดไม่ติดอะ เฮ้ยทำไมกูกดอะไรไม่ติดเลยวะ อ๋อนี่ไงตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยมาหลบอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคได้แล้วอะไรต่ออันนี้ต่อนี่ไงได้แล้วแล้วต่อเชื่อม เอา แล้วมันเป็นงั้นนะ เอ้า อะไรวะเนี่ยกูเพิ่งเล่นครั้งแรกกูจะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่คืออะไรครับ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงโอเคต้องทำให้ครบ3อันเหรอโอ้โหเหี้ยกูเพิ่งได้อันเดียวแม่งจะหมดเวลาแล้ว ไอ้เหี้ยเพิ่งได้อันเดียวเองดูดิเหลือ10 วิโอ้ my god โอ้ โอ้เร็ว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 อุ้ยได้ที่2แล้วอุ้ยไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะ5 วิไม่ทันอ่ะต่อเวลาหน่อยต่อเวลาหน่อย ต่อเวลาให้กูหน่อย ต่อเวลาหน่อยไอ้เหี้ยเผาแล้วเร็วเร็วเร็วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอ้าทำไมไม่ติดอ่ะเอ้ากูเปิดผิดอันเหรอเอาเหี้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ไอ้เหี้ยจะได้แล้วได้แล้วเอากูตายกูตายไอ้ได้โดนไฟไหม้คอกตายไอ้เหี้ยโอ้โหไหม้โอ้โหอุ้ย เรียบร้อย ไอ้เหี้ยโดนย่าง สัตว์
In your filth.
โอเคครับตัวนี้แล้วก็ restart อีกรอบหนึ่งกูต้องฟังอีนี่บ่นอีกแล้วโอ้
Real
โอเคแอนเนตหุบปาก กูจะทำภารกิจ เร็วๆๆๆๆๆอันนี้ก่อนใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเอ้ยอันล่างอันล่างอันล่างก่อนอันล่างไหนวะนี่ไงเจอแล้วเอาเลยครับ50 วิว่ะ50 วิว่ะต้องทันต้องทันต้องทันจังหวะนี้ต้องทันแล้วไปอันแรกก่อนแล้วกัน โอเคครับต่อระเบิดแล้วต่อไปอันที่2อันนี้เหรอใช่ไหม โอเคได้ยัง เอ้าเฮียทำไมมาขึ้นอันที่3ก่อนนะ <laughs> ดูว่าอันที่2จะได้เนี่ย โอเคตุ้มโอเคเหลือสุดท้ายแล้วโอเคเวลาเหลือเยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงถูกปะ ไม่รู้ว่าต้องถูกแล้วล่ะจังหวะนี้เอ้ยถูกว่ะเอ้ยกูรอดว่ะเอ้ยเหลือเวลาตั้งเยอะ โอเคพอไม่โลกนั่นไงโอ้ระเบิดเลย
That bitch knows what she's
เออพอไม่โลกแล้วสุดยอดเลยเนาะ โอ้สุดยอดครับเจ๋งว่ะชนะ E N N ได้แล้วแม่งจะเผากูต้องเป็นเลยเวนนี่ ไปครับไป เดินต่อโอ้ยอะไรอะ อ้าวกูเดินมาเจอแล้วเนี่ยอ้าว E N อีกแล้วอีนี่
Enough with this cat and mouse game.
พอได้ แล้วกับไอ้เกมแมวจับหนูเนี่ย
You lost.
เกมจบแล้วคุณแพ้ E A ด้าอ้าว
Tell me,
บอกฉันมาซิ
is your husband still alive?
ว่า สามีของคุณยังคงมีชีวิตอยู่หรือ
Kill him
เปล่า
so you could take credit for cheating.
อะไรเนี่ยหรือคุณฆ่าเขาแล้วเรียบร้อยอะไรวะเนี่ย อ้าวชิบหายอะไรเนี่ย
You don't cooperate.
เฮ้ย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 ถ้าคุณไม่คุณเรเลย อ้าวชิบหาย แล้ว
My dead body.
อ้าวชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอาแล้วไง เฮ้ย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 มันจะเอานี่มาทุบกูเอื้อโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น ชิบหายแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นไอ้เหี้ยหล่นยังไงก็หล่นหล่นแน่นอนไม่รอดเออเรียบร้อยกูว่าแล้ว โอ้ยหล่นแค่นั้นมึงไม่ตายหรอก อ้าวเฮ้ยขา <laughs> ขาโดนไอ้เหี้ยอะไรนะวิโดนอะไรตำขาด้วยอ่ะ เอออย่าดึงนะเธอดึงมาเลือดมึงสาดเลยนะเว้ย เออดึงเลือดสาดเลยนะเว้ยต้องดึงไม่ได้ อะไรต้องการลีออนนะ <laughs> ลีออนมึงยังสลบอยู่เลยเพื่อนมึงคงไม่ได้เร็วๆเนี้ย อ้าวสลบอ้าว ตาย อีด้าแตก วัยรุ่นไปไหนแล้ววัยรุ่นสลบไปแล้วนะฮะอ๋อเออาอีลีออนเพิ่งตื่น ดูทรงแล้วเพิ่งตื่น นั่นนั่นนั่นเอาละเพิ่งตื่น แล้วเอด้าโดนแทงนะโดนอะไรแทงขาอยู่ไหนรีบไปช่วยเดี๋ยว ลีออนมึงก็ขยับตัวช้าเหลือเกินอ่ะเพอเพอเพอแหละเพอถึงเอด้าอีกแล้วเพอเพอมึงเพอจริงๆเลย ไปเร็ว เอด้าอีกแล้วมึงเพอเกินไปแล้วเพื่อนมึงรีบๆเร็วลุกลุกไอเวน เจ๋งไปกูเร็วเร็วให้กูเล่นได้แล้ว กูอยากเล่นแล้วโอเคสวย ฝ่ายเอดาไปครับเราตามหาเอดากันดีกว่า ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ไป นี่เดินมานานแล้วยังไม่เจอเอดาเลยเอดากูไปหลบอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยซอมบี้เหรอเอาได้เทปมานะฮะ โอเคสวยอะไรเนี่ยมานอนอะไรตรงนี้ ไปกันต่อไปกันต่อ เฮ้ยซอมบี้ไอสัตว์หัวแตกหัวแตกไปเรียบร้อย อันนี้คืออะไรเอาทางตันมีให้เพื่ออะไร ทางตันแล้วมึงจะมีมาเพื่ออะไรเนี่ย มีประตูตรงนี้หนึ่งใบมีอะไรหรือเปล่าในนี้นะเปิดได้ไหมเปิดบ่ได้นะ ต้องใช้กุญแจเหรอกุญแจมีไหมกุญแจไม่มี ไม่มีกุญแจกูต้องไปหากุญแจอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยน่าเบื่อกูต้องไปหากุญแจอีกแล้วเว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะหมักลูกเหรอ เก็บไปอ้าวเก็บปั๊บไอ้เฮียนี่ขึ้นไปข้างบนเอาเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้นยังไงอ่ะ เฮ้ยเอ้า ปีนได้เหรอหรือยังไง หรือกูต้องใส่กลับไปที่เดิมวะ เดี๋ยวนะมีประตูนี้ขอไปดูก่อน เอาล็อกไอ้สัตว์ แสดงว่าน่าจะต้องใส่นี้เข้าไปที่เดิมไปแล้วก็ไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวผมไปลองมาประตูนี้ดูนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ใส่มาเรียบร้อยมันก็ไอ้เฮียซอมบี้ตายอย่าออกมาอย่าออกมาหน้าประตูแบบนั้นสิ ตายไป เฮ้ย ทางขวามีอะไรด้วย ทางลงเหรอเฮ้ยทางลงไปไหนวะ เฮียลงไปตันปะเนี่ย เฮ้ยมีอะไรด้วยโอ้ได้มีดมาด้วยนะฮะ เจ๋งเลยได้มีดด้วย เก็บไหนอะโอเคเก็บได้โอ้โหของประตูกระเป๋าเต็มเลยประตูอะไรงูเนี่ยกระเป๋าเต็มแล้วอ้าว ไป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 กระเป๋าเต็มไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้ใช้ไปดีกว่า นั่นไงกูว่าแล้วเจออะไรก็ไม่รู้ครับตัวประหลาดปาระเบิดไปแล้วตูมตาย ไปอีก ตายยังเอาให้ชัวร์ๆตายชัวร์ๆก่อน ตายชัวร์ๆก่อนโอเค ตายยังวะกูปาไปหลายทีแล้วนะเนี่ยมาซ้ำอีกตั้ง2-3 ทีเอื้อ ตายได้แล้วไอ้จีไวรัสโง่ไอ้จีไอ้ดอก ตายยัง ตายแล้วเหรอครับมันไม่น่ารอดหรอกไปปาซะขนาดนี้ โอเคตายแล้ว โดนขนาดนี้ไม่ตายก็อึดเกินไปแล้ว ขึ้นครับไปเดี๋ยวไปต่อ สำรวจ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 ท่อระบายน้ำทิ้ง เฮ้ยรูนั้นมีอะไรเปล่าวะเราเข้าไปได้ปะไม่ได้โอเคมีประตูประตูเปิดยังเปิดแล้วโอเคครับอ๋อกลับมาที่รถไฟอีกแล้วตายเถอะ นี่กูมาทำอะไรที่รถไฟอีกแล้ววันนี้ Cable car interesting โอ้ ไปครับขึ้นมีอะไรไหมข้างบน ไม่ใช่มีซอมบี้นะ ปุ๊บปุ๊บโดดลงมาเจออะไรเอ่ย อ้าว ไม่เจออะไรนี่ว่ะ เฮ้ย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 กลัวต้องมีอะไรแน่นอน ฉันไม่ชอบเสียงนี้เลย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเอลีออนเจอเอด้าปะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันหลีมองแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกูเจอเอด้าแล้ว เอด้ากูอยู่นี่ขึ้นมาเร็ว ประตูมันล็อกเหรอ เออว่ะประตูล็อก ต้องไปเปิดประตูก่อนนะฮะประตูมันล็อกอยู่ ฉันกำลังมานะเอด้ารอเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้ว ลงไปช่วยเลย ลงไปช่วยไม่ได้นี่หว่าประตูมันล็อกอยู่เอาระเบิดไปแดก นี่ซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ เอาตายชัวร์ๆอ่ะระเบิดอีกสักทีหนึ่งตายชัวร์ยัง กลัวเดี๋ยวมันมาแง้มขากู เจอปุ๊บ ไปครับ ลุยท่อน้ำทิ้งกันอีกแล้ว ลีออนกูน่าจะเหม็นเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยระเบิดเอาระเบิดไปแดก ตูมอีกที อีกสักที ตายชัวร์ๆเลยอ้าวไปจนกว่ามึงจะตายอ่ะกูโยนไม่อั้นอยู่แล้วป่ะ บุฟเฟ่อะโดนระเบิดกูแบบบุฟเฟ่ไม่อั้นนะฮะ หมดแล้วล่ะไม่มีอะไรละขึ้นดีกว่า ไปสำรวจต่อ โอเคครับต้องใช้ของอันนี้ปิ้งโอเคใส่แล้วนี่ไงครับใส่แล้วอันนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นมาเลย ขึ้นมา เจ๋งมาก ไปครับเข้าไปสำรวจกันเถอะกูต้องมีอะไรแน่นอน เล็งไว้ก่อนปาระเบิด โอเค เช็คระยะเช็คก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวกูเจอตัวอะไรแห่มาอีก โอเคครับตอนนี้ของเราก็ฟาร์มครบแล้วฟูมากๆ ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ กูต้องมีอะไรโจะมาแน่นอนอันนั้นเด้อปุ๊บมีเป้านั่นไงนอนอยู่เดี๋ยวมึงก็จะมา แง้มขากูนี่ระเบิดไปสักที ตายสนิท โอ้มีอะไรด้วย roll ฟิล์มอีกแล้วโอ้ฉันได้ฟิล์มมาอีกแล้วนะเนี่ยไม่ค่อยอยากเก็บฟิล์มเลยแม่งเปลืองที่กระเป๋ามากทำไมมันใส่ซ้อนกันไม่ได้วะ เฮ้ยดูดิกระเป๋ากูเต็มแล้วเนี่ยต้องมานั่งเปลี่ยนของไอ้เหี้ยมาไงเนี่ยมาหัวแตกร่วงไปเลยครับ นี่สักทีหนึ่งสามสามมา นี่ได้ electronic key แล้ว เก็บไว้ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปครับเราลงไปสำรวจข้างล่างมั่งดีกว่าโอ้ฉันเจออะไรด้วย What the hell ปูมไอ้สัตว์ซอมบี้ไงเนี่ยเจออะไรล่ะ เกมนี้เกมซอมบี้ให้กูเจออะไรเจอโซนิกอะ มาไปดีกว่าไปดีกว่าไม่รอดวะมืดมืดเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยหลงหลงหลงกูหลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะต้องขึ้นทางไหนอะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยมี green herb ตรงนี้อีกไม่เป็นไรไม่เอาเลือดเราเยอะอยู่ไม่ต้องใช้ไม่จำเป็น เอาติดติดกูติดอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นนะครับเจ๋งมาก ไม่เกิด โอ้มันมีอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดน่าเกลียดนอนอยู่ แต่ประหลาดกลายพันธุ์เนี่ย มาดีโอ้ยหุยลมซ้ายลมขวาไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย มีชีวิตป้าไงเหี้ยแห่กูแล้วเฮ้ยมีตาด้วยลูกตายิงมันยิงมันจีไอตัวจีใช่ไหม นี่ระเบิดไปแดกนี่ระเบิดไปแดกอีกทีนึงมาโดนระเบิดกูไม่รอดหรอก นี่3 ดอกสักทีนี่เป็นไงตายยัง ไม่น่ารอดนะโดนระเบิดไปตั้ง3 ทีแล้วไปกันต่อดีกว่าครับผม ปึ๊บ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 มาไอ้เคียมี2ตัวว่ะไอ้จีมาดีระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหมนี่สักทีหนึ่ง ตูมเพื่อความชัวร์ยิงทั้งท่านไปดีกว่าครับไปดีกว่าตอนนี้แหละมันตายแล้วเราต้องรีบไป เดี๋ยวมันเกิดมาใหม่อีก ตัวแม่ง ดูเป็นแบบ เอามาเฮียมาไงเนี่ยเฮ้ยเฮียมาจนได้นั่นไงมาดิยิงลูกตามันไส้แตกไส้แตกนี่ลูกตามันก็ทะลักทะลักเลยเลือดสีส้ม ตาย ตาบอดตายไปเลย โอเคครับไปต่อ ตึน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 ขึ้นบนเอิบโอเคมีประตูตรงนี้ด้วยเข้าไปเลยอะไรวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันเจออะไรอ๋อนี่ไม่มีอะไรเลย มาทำไมวะ ไปดีกว่า เฮ้ยมีอะไรด้วยแก้ไข puzzle อีกแล้วเหรอกูต้องเจอ puzzle อีกแล้วเหรอเนี่ยเฮีย puzzle อีกแล้ว กูเบื่อ puzzle นี่เฮีย ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะลงเลยได้ไหม เอ้ยเอานี่ไงมี electronic key ใส่ไปแล้วจะได้อะไร เอ้าปิดอ๋อออกแล้วมันจะประตูจะปิดนะโอเคลงดีกว่า ไปโฮโดดไปไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยมาแห่กูข้างหลังไอ้เหี้ยโดนกัดนั่นไงกูโดนกัดฟรีไปทีนึง ไอ้เหี้ยมาจ้าเอกูมาจ้าเอสแกลสักมาโยระเบิดแดกเออเอาไปแดกระเบิดน้อยนาเอาน้อยนาไปแดกไม่รอดไม่รอดกูยิงซ้ำกูโกรธกูโกรธอีกสักทีไหมอีกสักทีไหมมาแห่กูข้างหลังเนี่ย เฮ้ยไม่รู้ตัวอยู่ดีๆก็มาแห่กูเนี่ย แม่ง ตายเถอะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอและอย่าลืมแชร์เพื่อเราจบด้วยนะ